ตึง ตึง
อันนี้คือขิงนะคะช้อนแขกสวยมาก แปลง อันนี้40คนก็ประมาณ เกือบ300 บาทบ้านเรา อันนี้วันนี้เราจะมีคอนเทนต์นะคะ ไก่อะไรนะ ทอดไก่น้องพร อันนี้ส่วนผสมของเรา
ไก่ทอดน้ำปลาร้านะคะ
ไก่ทอดน้ำปลาร้า
ใส่ปลาร้าหน่อยหนึ่ง
นี่ส่วนผสมของเรานะคะ
อันนี้สูตรของเราเอง
น้องพรกรุบกริบ
ดึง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  เราใส่สัก2 ช้อนเพราะว่าเรา
จ้ะ
ชอบ
แต่เพื่อความนัวค่ะเพื่อความนัว
เพราะความนัว
น้องพรกับหมอแม่แบบว่า
yes
สู้กันสุดฤทธิ์
เดี๋ยวอันนี้เช็ดปลาร้าออกก่อน จึ๊บจึ๊บ อุ้ยเราจะเช็ดได้ไงเราต้องเอานี่ใส่นี่ก่อนสิ
อันนี้น้ำปลา
อันนี้น้ำปลาโอ้ยหอมพี่น้องเอ้ย
อย่าให้บอกนะว่ายี่ห้ออะไรนะ
ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้
ไปหาซื้อกันเอาเองนะคะเพราะเราไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียกับเขา <laughs> ไปหาซื้อเองนะคะ อันนี้ก็ นะคะ
อันนี้ก็ซอส
ซีอิ๊วปรุงเครื่องค่ะน้ำซีอิ๊วไปหาซื้อเอาเองนะคะไม่บอกค่ะ
ไม่บอก แล้วก็
บอกแม่นิดหน่อยบอกแม่กรุบกริบ
ของแม่นิดหน่อย
จ้าหมอแม่
หลับตาไว้นะท่านผู้ชมหลับตาไว้
ค่ะ ค่ะหมอแม่3 ขีด
ดึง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 เด้อ
หนึ่ง <laughs> อีกหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะ
ทีนี้เราก็จะขยำ
จ้ะ
ขยำให้เข้ากันนะคะ
จ้ะแล้วก็พักไว้สัก10 นาทีไม่เกิน
แล้วก็พักไว้สัก10 นาที
จ้ะ ไอ้สูตรนี้ไม่ห่วงนะคะเอาไปทำเรียนแบบกันได้นะคะ
ค่ะ
confirm ค่ะว่าอร่อยจริง
จึ๊บ จึ๊บ
เราใช้ไก่อีโต้นะคะที่นี่
ค่ะ
ไก่บ้านตัวใหญ่ค่ะ หนังกรอบ
ทีนี้พอ
ถุงมือเราก็ไม่ใช่ถุงมือหมอยันยีนะคะ
จะออก
ถุงมือแบบพาสเจอไรส์
ค่ะ
<laughs> ถุงมือยางพาราค่ะ <laughs> ไม่ตายเสียงหัวเราะโทษที
<laughs> คราวนี้ก็ได้ละ
ค่ะอันนี้คือสูตรของได้แล้วค่ะโอเค
เดี๋ยว สูตรของเราค่ะ
หมักประมาณ 5 นาที
อันนี้
10 นาทีตามใจนะคะแล้วแต่ความว่างหรือว่าความยุ่งอะไรอันนี้คือขอนำเสนอนะคะอันนี้ไข่เค็ม
จ้ะ ได้ ค่ะ ไข่เค็ม
ไปหาซื้อกันเอาเองนะคะไข่เค็มอร่อยมากยี่ห้อนี้ แพงมาก50 โครนก็ประมาณ300 บาทเหมือนกันอันนี้ไข่มาเดียว ไข่เยี่ยวอะไรนะกันเนี่ย
ย่าเมียว เยี่ยวมาก
ไข่เยี่ยว ไข่ย่าแมว <laughs> อันนี้ก็50 คนเหมือนกันก็ประมาณ300 บาท หาซื้อเอาเองแล้วก็อันนี้ไข่สดบริสุทธิ์ นะคะอันนี้25โครนก็ไม่แพงที่นี่ถ้าอาหารนำเข้าเหมือนอย่างเนี้ยแพงแพงอันเนี้ยถูก อย่างเนี้ยแพงอันนี้35ก็ประมาณเกือบ150 บาท อันนี้ก็ประมาณ30ก็เกือบ100กว่าบาท นะคะ แล้ววันนี้เราก็นำเสนอคือข้าวซ้อมมือ ข้าวม่วงข้าวสีม่วงนะคะ กินแล้วสมองดีแก้อัลไซเมอร์
จำอะไรก็ได้
แล้วก็เหน็บพระฮะ
จำอะไรก็ได้หมด
<laughs> จำได้ทุกอย่าง <laughs> โอเคนะโอเคนะคะเดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะคะ โอเคสูตรไม่หวงเอาไปทำกันเองนะคะโอเคสวัสดีค่ะ
อันนี้คือหน้าตาของ ไก
ไก่ปลาร้านะ
่ ทอดน้ำปลาร้านะคะ นี่ค่ะ กำลังเดือดอ้อๆ เอาให้ดูแบบนี้ก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วหน้าตามันออกมาเป็นยังไงเดี๋ยว จะให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับ อันนี้ก็คือ หน้าตา ของไก่ทอดน้ำปลาร้านะคะ ทอดน้ำปลาร้านัวๆค่ะ คลิปของเรา วันนี้ขอเสนอไก่ทอดน้ำปลาร้าค่ะ ว้าว ไก่ทอดน้ำปลาร้าของเราก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยว จะไป กินก่อน ใครอยากลองทำก็ทำดูนะคะอร่อยมาก แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ